สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเซ็ตคอมเทรดหุ้น สาม หน้าจอในงบไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ สาม หน้าจอจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง ได้คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง สอง ได้หน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว สาม หน้าจอ สาม ถ้าอยากได้ขาตั้ง สาม หน้าจอก็แจ้งได้นะครับผมเสร็จสรรพในงบเนี่ยไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน สุดคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาลองทดสอบการใช้งานกันดูว่า เอ้ย ใช้เทรดหุ้น ใช้ดูหนังหรือว่าใช้ตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอจะเป็นยังไงคุ้มค่าแค่ไหน ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของสเปคคอมในวันนี้กันก่อนเลย ซี พี ยู ที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู สุดคุ้มในงบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ ตัวนี้มี หก core สิบสอง thread ถือว่าเพียงพอต่อการเอาไปใช้งานทั้งดูหุ้นตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพนะครับ ถ้าเทียบกับฝั่ง Intel ก็จะเป็น Core ไอ ห้า นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ราคาก็จะเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ตามประสิทธิภาพการใช้งาน แต่ถ้าใครอยากได้คุ้มค่าก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย หรือว่าจะอัปเกรดเป็นตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี ก็จะได้รุ่นใหม่ แล้วก็ความเสถียรในการทำงานหลายหน้าจอก็จะดีกว่าตัว Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครแบบมีงบจำกัดจริงๆ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าชุดเนี่ยผมจัดสเปคคอมไปหลายสิบเครื่องแล้วนะครับ ก็ไม่มีลูกค้าบ่นเลยนะครับ ก็ใช้งาน happy ต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดก็จะเป็นเมนบอร์ดอย่างดีเลยนะครับ ประสิทธิภาพสูงรองรับการอัปเกรดในอนาคตเมนบอร์ดตัวนี้สามารถต่อหน้าจอได้ สาม หน้าจอตามที่ทุกคนได้เห็นนี้เลยนะครับ นอกจากจะต่อ สาม หน้าจอแล้วนะครับ ยังสามารถใส่แรมได้ถึง สี่ แถวนะครับ ในอนาคตถ้าเราอยากจะซื้อแรมมาเพิ่มก็เสียบได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดตัวเก่าออก หรือว่าเราจะอัปเกรด SSD เอ็ม ดอท ทู แล้วก็สามารถซื้อมาเสียบเพิ่มได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเสียบตัวเก่าออก หรือว่าในอนาคตเราอยากจะเสียบการ์ดจอ เสียบการ์ดเสียงเพิ่มก็สามารถเสียบได้เลยโดยที่เราไม่ต้องซื้อเมนบอร์ดใหม่ก็ถือว่าเป็นเมนบอร์ดเผื่อการอัปเกรดในอนาคตเลยนะครับ และถ้าใครต้องการใช้ ยู เอส บี Type C เมนบอร์ดตัวนี้ก็มีมาให้ หรือใครต้องการพอร์ต ยู เอส บี เยอะๆ เมนบอร์ดตัวนี้ก็มี ยู เอส บี มาให้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด พอร์ตรวมกับพอร์ต ยู เอส บี หน้าเคสก็เป็น เก้า พอร์ตเลยทีเดียวนะครับ เหลือเฟือ ในอนาคตถ้าอยากจะอัปเกรดเป็น ซี พี ยู Ryzen เจ็ด ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ถือว่าเป็นเมนบอร์ดสุดคุ้มเลย ต่อมาแรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นแรม สิบหก กิก เพียงพอต่อการนำมาใช้งานนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ทำงานหลายหน้าจอสลับหน้าต่างโปรแกรมไปมาเนี่ย ถ้าแรมน้อยนะครับ เวลาเราใช้งานหลายหน้าจอหรือว่าเราสลับหน้าต่างไปมา มันจะค่อนข้างหน่วง ค่อนข้างกระตุกนะครับ ก็แนะนำเป็นแรม สิบหก กิกไปเลยนะครับ ของดีมีคุณภาพ ต่อมาตัวเก็บข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น SSD เอ็ม ดอท ทู ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ลูกค้าจะเอาไปเปิดหุ้นเฉยๆ ไม่ได้แบบเก็บไฟล์เยอะก็ความจุแค่นี้ถือว่าเพียงพออยู่ แต่ถ้าใครจะเก็บไฟล์เยอะก็แนะนำความจุ ห้าร้อย กิกขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ power supply ตัวนี้ก็เป็น power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ จ่ายไฟเพียงพอให้กับเครื่องคอมในวันนี้ ในอนาคตถ้าเราอยากจะอัปเกรดสเปคคอมไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู การ์ดจอ power supply ตัวนี้ก็ยังจ่ายไฟได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ Power Supply ตัวนี้มีมาตรฐานการป้องกันไฟต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันไฟเกิน ป้องกันไฟกระชาก ป้องกันแรงดันไฟต่างๆ ถือว่าช่วยป้องกันคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆได้ดีมากๆเลย เพราะว่าหากเกิดปัญหาเรื่องไฟขึ้นมานะครับ ถ้า power supply ไม่มีระบบป้องกันอะไรพวกนี้อาจจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเสียหายได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไฟตกไฟดับบ่อยผมก็แนะนำให้ซื้อเครื่องสำรองไฟไปเสริมด้วยนะครับ จะป้องกันได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีเครื่องสำรองไฟ ถ้าไฟตกไฟดับขึ้นมาเวลาเราเทรดหรือว่าทำงานมันทำให้การทำงานหรือว่าการเทรดของเราเนี่ยสะดุด ถ้าเราใครสนใจคอมเทรดหุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง จอ สาม จอ สี่ จอ หรือ หก หน้าจอเนี่ยผมก็มีตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทย มีเก็บเงินปลายทาง รับบัตรเครดิต ออกใบกำกับภาษีได้ ขนส่งด้วย ดี เอช แอล ของถึงปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ มีการการขนส่งให้มีทีมงาน ไอ ที Support มีคลิปแนะนำการติดตั้งนะครับ หรือว่าใครอยากให้ไปติดตั้งอยู่ที่กทมก็มีบริการติดตั้งที่กทมเช่นกันนะครับ แต่จะมีค่าบริการเพิ่มเติมด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะพามาทดสอบการใช้งานกันดีกว่าว่าการใช้งานทั่วไปการลากโปรแกรมซ้ายขวา การตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอ จะเป็นยังไง ถ้าการตัดต่อรูปภาพ การตัดต่อวิดีโอไหวบอกเลยว่าการใช้งานดูหุ้นอะไรต่างๆนานาสบายหายห่วงอย่างแน่นอน ไปดูกัน ทดสอบการใช้งานพื้นฐานให้ดูก่อนเลยนะครับสมมติเราจะย้ายหน้าต่างแต่ละหน้าต่างนี่คือทำงานอิสระนะครับ เราจะขยับไปทางซ้าย ไปทางขวาได้หมดนะครับ สังเกตดูเวลาขยับเห็นไหมก็ลื่นไหลนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีแหลกนะ เห็นไหมอ่ะผมย้ายหน้าจอ YouTube มาไว้จอกลาง จอดูหุ้นไปไว้ฝั่งขวาขยายปุ๊บอ่ะจอนี้ดูขยายดูนะครับปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บอ่ะลองรี ก็ทำได้ โอเคเลยนะครับ อ่ะย้ายจอดูกราฟ มาไว้ฝั่งขวา ย้าย YouTube ไปไว้ฝั่งซ้ายสุด ขยายจอใหญ่ ปุ๊บแต่ละหน้าจอทำงานอิสระนะครับเห็นไหมหายห่วงขยายปุ๊บ เห็นไหมครับขยับกราฟซูมเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ ลื่นไหลครับอ่ะจอขวา กดเข้าไปซูม ขยับดูกราฟ เห็นไหมครับ ทำได้ดีอันนี้พูดถึงการทำงานทั่วไปดูหุ้นดู YouTube ฟังเพลงอันนี้คือ ชิวๆนะครับทีนี้เรามาลองเปิด Word ขึ้นมาอ่ะลองพิมพ์ดูนะครับก็เป็น ไลน์ ไอ ดี ร้านนะครับ อ่ะ copy copy page ใช่ไหม ทำได้อย่างลื่นไหลครับอ่ะซูมเข้าไปเนี่ยถ้าในเรื่องของการทำงานทั่วไปทำงานออฟฟิศสบายหายห่วงนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาตัดต่อรูปภาพให้ดู ยุบโปรแกรมไว้ก่อนเปิดโปรแกรมตัดต่อขึ้นมานะครับการเรียกใช้งานโปรแกรมก็ ทำได้อย่างรวดเร็วทีนี้เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ มาลองขยับรูปภาพ ดูครับเห็นไหมลื่นไหลนะเนี่ยถ้าทำงานแบบ ตัดต่อรูปภาพทั่วไป สามารถทำได้อย่างดีเลยทีเดียวเห็นไหมครับเนี่ยขยับรูปภาพ อ่ะลอง ปรับสีสว่างขึ้นปุ๊บ อ่ะ จอล่าง สว่างครับ ลองแบบสีเข้มเห็นไหมครับก็ทำได้อย่างลื่นไหลนะครับเห็นไหมไม่หน่วงไม่กระตุกนะ ลาบกราฟต่างๆ ใส่ตัวหนังสือกันดูบ้างนะครับ ไลน์ ไอ ดี at sign A D P O K spec adpok spec com ใส่กรอบตัวหนังสือขยายตัวหนังสือปุ๊บเห็นไหมครับ ทำได้ดีเปลี่ยนสีตัวหนังสือก่อนเป็นสีขาว ปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยตัดต่อรูปภาพทำเงี้ยทำได้สบายๆนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ part งานตัดต่อวิดีโอกันบ้างครับ อ่ะซ่อนไว้นะดูครับเห็นไหมสลับหน้าจอเนี่ยเห็นปะเนี่ยสามจอพร้อมกันดูครับทุกคนเห็นไหม อืมเป็นไงแรงไหมครับนี่ครับงานตัดต่อวิดีโอเห็นไหม ลอง preview คลิปตัดต่อวิดีโอความละเอียด เอช ดี Full เอช ดี สามารถทำได้อย่างสบายๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่ะลอง preview คลิปที่ถูกตัดต่อเข้ามาดูนะ นะครับ เห็นไหม smooth นะไม่ lag ไม่กระตุกเลยดูครับ นี่ งานตัดต่อ ทำได้สบายๆนะครับอ่ะมาลอง render กันดูบ้างครับปุ๊บ นี่ไฟล์ที่เรา export ออกมาครับลองกดเข้าไปดู เห็นไหมครับ ตัดต่อวิดีโอได้สบายๆลองปุ๊บเห็นไหมอันนี้เราเปิด Photoshop เปิดโปรแกรม ดูวิดีโอแล้วก็โปรแกรมตัดต่อวิดีโอเห็นไหมครับคือทำได้หลายอย่างพร้อมกันเป็นไงครับเห็นไหมทำลื่นไหล smooth นะครับในสเกลงานประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่าใครที่เทรดหุ้นหรือว่าทำงานทั่วไปน่าจะไม่ได้แบบทำงานที่มัน advance อะไรขนาดเนี้ยบอกเลยว่า ถ้าทำแบบนี้ได้คืองานออฟฟิศทั่วไปงานสำนักงานอะไรต่างๆหายห่วงครับผมกับสเปคคอมเครื่องนี้ save งบบริษัทไม่ต้องลงทุนสูงนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมตาม ช่องทางนี้ S I A D P O K S P E C C O M ตามนี้เลยนะครับสวัสดีครับ